لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين หน้าที่432บาบุมาจาอะฟีมุนกิรีอัลกอดรี บทนี้จะว่าด้วยเรื่องตัวบท ที่มีมา เกี่ยวข้อง ในเรื่องของมุนกิรีอาซอนคือมุนกิรีนะ ผู้ที่บรรดาผู้ที่ปฏิเสธ อัลกอดรลิขิตที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือพูดง่ายๆว่าบทนี้จะว่าด้วยเรื่องการอีหม่านศรัทธากับกอฎอกอดัรรุกุนอีหม่านข้อที่6มีตัวบทหลักฐานมาเนี่ย สิ่งในที่นี้ก็คือ อัลกุรอานหะดีษและคำพูดของบรรดา ซอฮาบะห์ ที่มีเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรและคนที่ปฏิเสธในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะ วะกอละอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรเป็นซอฮาบะห์ท่านอาวุโส ท่านหนึ่ง นะที่ มีชื่อเสียงมี การกระทำมีจริยวัตรที่สอดคล้องกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นซอฮาบะห์คนไม่กี่คนที่พยายามเลียนแบบการกระทำของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากที่สุดนบีแต่งตัวอย่างไรเดินอย่างไรพูดอย่างไรเนี่ยอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรเนี่ยจะเป็นคนที่พยายามตะอัสซาคือทำตามนบีมากที่สุดเลย นั่นคือเป็นมุมัยยิซาตเป็นจุดเด่นของอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัร นะที่ ท่านได้ มีความเข้มข้นในเรื่องนี้ ท่านกล่าวว่าอย่างไรล่ะ วัลลซีนัฟซุอิบนีอุมัรบิยะดีฮิขอสาบานวาวุลกอซัมขอสาบานต่อผู้ซึ่ง นัฟ ซุอิบนุอุมัรชีวิตของอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรบิยะดีฮิอยู่ในพระพักตร์ของพระองค์ก็คือขอสาบานต่ออัลลอฮ์นั่นแหละ ผู้ซึ่งชีวิตของอิบนุอุมัรนั้นอยู่ในอำนาจอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์สาบานว่าอย่างไรล่ะ ลากานะลิอาฮะดีฮิม หากว่าบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตาม ที่เขาได้รับ ลีเนี่ยลิลมุนกีได้รับ มิสลุอูฮูเดนซาฮาบัน ได้รับทองเท่ากับภูเขาอูฮุด อูฮุดเป็นชื่อภูเขาเลยนะ หากคนคนหนึ่งนั้นได้รับ ทองหรือครอบครองทองเท่ากับภูเขาอูฮุดมีเงินทองมากมายเลย ซุมมาอัมฟะกะฮูต่อมาเขาก็บริจาคสิ่งนั้นคือทองทรัพย์ที่มีอยู่นั้นฟีซะบีลิลละห์ในหนทางของอัลลอฮ์ซึ่งมันใหญ่มากเลยภูเขาอูฮุดโอ้โหใหญ่มากเลยก็คือบริจาคทรัพย์ นะเป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้านมันมากมายมากเลยซึ่งน่าจะมีผลดีกับชีวิตของเขานะ แต่ว่ามาก็บีลาฮุลลอฮุมินฮูแต่อัลลอฮ์จะไม่ทรงรับสิ่งนั้น อัลลอฮ์จะไม่รับ ความดีอันยิ่งใหญ่หมายความว่าทำผลบุญมากมายแต่ไม่ได้รับเนื้อนาใบบุญอัลลอฮ์ไม่รับ มากอบิละฮูเนี่ยยุมละเนี่ยเป็นญาวาบเราหากคนคนหนึ่งได้ครอบครองทรัพย์สมบัติเท่ากับทองเท่ากับภูเขาอุฮุดต่อมาเขาได้บริจาคไปในหนทางของอัลลอฮ์มันมากมายใหญ่หลวงมากเลยมากอบิละฮุลลอฮ์มินฮูอันนี้ญาวาบสำนวนภาษาอาหรับให้ได้เข้าใจแบบนี้แล้วเราจะมีความเข้าใจลึกซึ้งอันนี้เป็นชรัต อันนี้เป็นญาวาบ อัลลอฮ์ไม่รับ ฮัตตายุมินะจนกว่าเขาผู้นั้นจะต้องศรัทธาบิลกอดรีกับกอดอกอดัรลิขิตที่มาจากอัลลอฮ์ต้องมีเรื่องนี้ถ้าไม่มีเรื่องนี้ถือว่าไม่มีอีหม่านศรัทธากับอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์จึงไม่รับไม่ได้รับคุณค่า การอีหม่านกับกอดอกอดัรเป็นรุกลเป็นวาญิบ เป็นรุกลเป็นหลักการองค์ประกอบสำคัญของศาสนาขาดประการหนึ่งประการใดไม่ได้ ถ้าใครขาดเรื่องนี้แสดงว่าอีหม่านใช้ไม่ได้ง่ายๆ อันนี้เป็นคำพูดเป็นทัศนะของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรนะท่านเอามาจากไหนล่ะ ซุมมัสตะดัลละต่อมาท่านก็อ้างหลักฐานในคำพูดนี้บิเกาลินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับคำพูด หะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่นบีกล่าวว่าอัลอีมานการอีมานศรัทธานั้นอันตุมินะบิลลาห์คือการที่ท่านศรัทธากับอัลลอฮ์ ศรัทธาต่ออัลลอฮ์มี3ข้อ ฮะฟิฎอจำได้ไหม ถ้าอีมานศรัทธากับอัลลอฮ์มันหมายถึง3ข้อนี่อะไรบ้าง จำได้ไหม จำไหมนะถ้าอีมานศรัทธากับอัลลอฮ์หนึ่งศรัทธาต่อ รูบูบียะติฮีการบริหารจัดการของอัลลอฮ์เรื่องของอัลลอฮ์ สองศรัทธาต่ออูลูฮียะติฮีเราอูลูฮียะแปลว่าอิบาดะห์เราที่ต้องให้กับอัลลอฮ์ สามอีมานศรัทธาต่ออัสมะวะซิฟาติฮีพระนามและลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงจะครบถ้วนสมบูรณ์ สองว่ามาลาอิกะติฮีศรัทธาต่อเหล่ามาลาอิกะฮ์ของพระองค์ สามว่ากุตุบิฮีศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ของพระองค์สี่ว่ารูซูลิฮีศรัทธาต่อบรรดารอซูลของพระองค์ห้าวันยามิลอาคิรศรัทธามั่นต่อวันสุดท้ายก็คือวันอาคิเราะห์หกวะตุมินะและการที่ท่านศรัทธา บิลกอดรีกับลิขิตที่มาจากอัลลอฮ์ คอยริฮีไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือสถานการณ์ดีๆว่าชัรริฮีหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้ายสถานการณ์ร้ายๆที่เกิดขึ้นกับเราความสุขความทุกข์ ได้เสีย ได้น้อยได้มาก ไม่สบายหรือเจ็บปวดทั้งหมดเลยนั้นอัลลอฮ์ลิขิตไว้แล้ว อันนี้สำคัญเป็นอีหม่านเป็นการศรัทธาที่สร้างความแตกต่างระหว่างมุสลิมกับผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมเลย หลักการศรัทธาในข้อนี้ ดูในชัรฮุลกะลิมาตอธิบายคำศัพท์นะมากอบิลัลลอฮุมินฮู คำพูดของอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรที่บอกว่ามากอบิลัลลอฮุมินฮูฮัตตายุมินะบิลกอดรอัลลอฮ์จะไม่รับ การที่เขาได้ทำซอดากอฮ์ ทองคำเท่ากับภูเขาอุฮุดฮัตตายุมินะบิลลาห์จนกว่าฮัตตายุมินะบิลกอดรจนกว่าเขาจะต้องศรัทธามั่นกับกอฎอกอดัรไอหมายถึง ลายักบลุลลอฮุอัลลอฮ์จะไม่ทรงรับอามาละการอามานการปฏิบัติมันอันการัลกอดรอผู้ที่ปฏิเสธกอฎอกอดัรผู้ที่ไม่เชื่อในกอฎอกอดัร อัลลอฮ์ไม่รับอามานของเขา วาซาลิกะดังกล่าวมาทำไมจึงไม่รับล่ะ อันนัลกอดรอก็เพราะว่าการศรัทธากับกอฎอกอดัรเนี่ย อาฮะดูอารกานิอีมานเป็นหนึ่งในรุกนอีมานทั้ง6ประการ วัลมุนกิรุละฮูคนผู้ที่ปฏิเสธการอีมานในข้อนี้กาฟิรอน เราเป็นข้อบัตร เป็นกาเฟรเลยนะ กอยรอมุต ตาเกนไม่ถือว่าเขาผู้นั้นเป็นผู้ที่มีการตักวากับอัลลอฮ์ วัลลอฮุขึ้นใหม่และอัลลอฮ์นั้นลายักบาลุจะไม่ทรงรับอามานอิบาดะห์ใดๆก็ตามอิลลามินันมุตตะกีนนอกจากรับอามานอิบาดะห์ที่มาจากคนที่มีความยำเกรง สาเหตุที่บอกว่าที่อัลลอฮ์ไม่รับทำความดีมากมายมหาศาลแต่อัลลอฮ์ไม่รับ ถ้าเขายังปฏิเสธกับไม่ยอมรับในกอฎอกอดัรเพราะแสดงว่าถ้าไม่ยอมรับในกอฎอกอดัรก็แสดงว่าไม่ใช่เป็นมุสลิมอัลลอฮ์จึงไม่รับ ตอนนี้เราเข้ามาลงลึกในรายละเอียดคำว่ากอฎอกอดัรเนี่ยมันเป็นอย่างไรล่ะ ดูบรรทัดสุดท้ายข้ามมาเลยนะ ว่าตุมินุบิลกอดรี คำว่าตุมินุบิลกอดรีค็อยริฮิวะชัรริฮิไอหมายถึงว่าตุซัดดิกุการที่ท่านศรัทธา ศรัทธาว่าอย่างไรแต่เป็นมัสดัดเป็นมัฟอูลุนบิ อันนัลลอฮะว่าอัลลอฮ์นั้นฮุวัลมุกัดดิรผู้ที่ทรงกำหนด มุกัดดิร ทรงกำหนดเหตุการณ์เรื่องราวผลลัพธ์ต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นโดยตรงกับตัวเราหรือสิ่งที่เกิดขึ้นกับโลกนี้ เราจะสบายหรือไม่สบายจะเป็นโรคหรือไม่เป็นโรคกับตัวเราเฉพาะเราหรือโรคระบาดที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ ความแห้งแล้งที่เกิดขึ้น น้ำท่วม แผ่นดินถล่มแผ่นดินไหว ฝุ่นที่เกิดขึ้นอัลลอฮ์กำหนดมาแล้วมันไม่ใช่เพิ่งมาเกิดแต่อัลลอฮ์กำหนดมา เดี๋ยวก็จะมีเอ๊ะกำหนดมาอย่างไรเดี๋ยวดูนะอันนี้สำคัญมากเลยนะ แต่ในเบื้องต้นให้เราได้ศรัทธาว่าฮุวัลมุกัดดิรอัลลอฮ์ทรงกำหนด วัลคอลิกอัลลอฮ์เป็นผู้ที่สร้าง ลิลค็อยริวะชัรสร้างทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีมันเกิดจากอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ให้กำหนดมา กำหนดมาเพราะในนั้นมีฮิกมะห์ที่บาลิกอจำไว้นะ ฮิกมะห์บาลิกอเนี่ยหลุดไม่ได้เลยนั้นมีฮิกมะห์ที่บาลิกอมีความดีที่ซ่อนอยู่ นี่เป็นภาพรวมนะว่าศรัทธาในเรื่องนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างอัลลอฮ์กำหนดมาแล้ว ที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าเรื่องราวเฉพาะเราเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกนี้ อัลลอฮ์กำหนดมา ฟาอิซากุลนาดังนั้นถ้าหากเรากล่าวว่า อินนัลลอฮะตะอาลากัดดะรัลอัชยาอะว่าอัลลอฮ์ทรงกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างมา ฟะมะนะฮูความหมายคือดูดีนะในความหมาย เมื่อกี้นี้ในภาพรวมนี้ดูรายละเอียด การที่เราเชื่อว่าอัลลอฮ์ทรงกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างมานะความหมายมันคืออะไรล่ะรายละเอียดเป็นอย่างไร อันนะฮูตะอาลาความหมายคือว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นอาลีมา ทรงทราบทรงรู้ดี ทรงรู้อาลีมาฟีนมาดีคือรู้มาแล้ว มอกอดีรอฮา นะ ผลลัพธ์ของสิ่งต่างๆมอกอดีรอฮากำหนดการต่างๆหรือผลลัพธ์ของสิ่งต่างๆวะอะฮวาลาฮาและสภาพของสิ่งต่างๆวะอัซมานะฮาและรู้เวลาต่างๆยกตัวอย่างโรค นะ ไวรัสโควิด 19 เนี่ย อัลลอฮ์รู้มาแล้วมะกอดีรอฮาว่ามันจะเกิด ว่ามันจะเกิด มันเป็นอย่างไรมันเป็นองค์ประกอบมันเป็นอย่างไรความร้ายแรงมันเป็นอย่างไรเรารู้มาแล้ว ว่าอะฮวาละฮามันเป็นอย่างไรสภาพมันเป็นอย่างไร ว่าอัซมานะฮามันจะเกิดเวลาไหนเกิดที่ใดเกิดอย่างไรเนี่ยอัลลอฮ์รู้มาแล้ว รู้ก่อนที่อัลลอฮ์จะสร้างโลกนี้มารู้แล้วว่ามันจะเกิดแบบนั้นแบบนี้เกิดขึ้นกับคนนั้นคนนั้นคนนั้น กอบละอียาดีฮีก่อนที่สิ่งนั้นจะเกิด คืออัลลอฮ์รู้อนาคตง่ายๆรู้ว่าอะไรจะเกิดเป็นอย่างไรยังไงรู้ ซุมมะเอายะดะมินนา มาซะบะกะฟีอิลมิฮิต่อมาพระองค์ก็ทรงเนรมิตคือให้เกิด ตามสิ่งที่พระองค์ทรงรู้มาก่อน ซุมมะเอายะดะต่อมาพระองค์ก็ทรงเนรมิต มินนาให้เกิดขึ้นกับพวกเราเนี่ย เนรมิตอะไรมะฟูลุบิมา มะฟูลุบิมาซะบะกะฟีอิลมิฮิ สิ่งที่ความรู้ของพระองค์นั้นได้รู้มาแล้ว อ๋อรู้แล้วจึงกำหนด ไม่ใช่กำหนดแบบไม่รู้นึกอยากจะกำหนดก็กำหนดไม่ใช่ รู้แล้วจึงกำหนด เหมือนครู วิชาเตาฮีด ยังไม่ทันสอบเลย จะให้ครูเขียนแปะกระดานไหมว่าใครจะได้อันดับ1อันดับ2ให้ครูเขียนไหม ยังไม่ทันสอบเลยนะครูเขียนแปะกระดานได้เลยนะว่าวิชาเตาฮีดเนี่ยใครจะได้อันดับ1อันดับ2อันดับ3 ทำไมครูแปะเนี่ยแล้วอินชาอัลลอฮ์ 80% ไม่พลาดหรอก 80% ไม่พลาดเพราะอะไร เพราะครูรู้ใช่ไหมรู้ว่าใครเป็นอะไรเป็นยังไงเมื่อรู้แล้วนั้นจึงสามารถที่จะอะไร สามารถที่จะรู้สามารถที่จะกำหนด ผลลัพธ์เขียนผลลัพธ์แปะไว้เลยคล้ายๆกันเลยที่ครูยกตัวอย่างในเรื่องนี้นะอัลลอฮ์รู้อนาคต รู้อดีตปัจจุบันใครเป็นอะไรยังไงรู้ไม่สามารถความรู้ไม่สามารถสติปัญญาอย่างได้ว่าโอ้โหทำไมรู้ขนาดนั้นเลยเนี่ยนั่นคือความรู้อันเหนือจินตนาการอัลลอฮ์รู้แล้วก็รู้ถึงอนาคตรู้เป็นยังไงแล้วก็จึงก็บันทึกเอาไว้แค่นั้นเองบันทึกที่เราฮินมะฟูซ แต่รู้แบบละเอียดเลยจะเกิดขึ้นเมื่อใดเป็นอย่างไรยังไงทั้งหมดเลยนั้นเสร็จแล้วอัลลอฮ์ให้มาลิก ให้กอลัมให้ปากกาบันทึกที่เราฮินมะฟูซบันทึกไว้ ว่าสิ่งนั้นจะเกิดแบบไหนแบบรายละเอียดไปเลย เพราะรู้เนี่ยนี่สำคัญนะเป็นมารอเฮนเป็นจิ๊กซอว์สำคัญเลยนะที่จะปลดล็อกในความเข้าใจในเรื่องของกอฎอกอดัร เพราะงั้นเราตัน เอาแล้วอัลลอฮ์ทำไมบันทึกทำไมตามกำหนดของอัลลอฮ์แล้วถ้าอย่างนั้นแล้วเราก็ต้องปล่อยชีวิตไปอย่างนั้นมันไปหลายเรื่องเลยมันเหมือนหลายๆคนที่คิดผิดอ๋อรู้ว่าจะเกิดขึ้นแล้วจึงบันทึกเอาไว้ ฟีอิลมิฮิ ในความรู้ของพระองค์อันนะฮู ยูจีดูฮู ว่าพระองค์ทรงให้บังเกิด อาลานะฮวีมาซะบะกอฟีอิลมิฮิตามที่พระองค์ทรงรู้และจึงบันทึกง่ายๆความหมายเหมือนกันเลย ซุมมะอาวญดะมินามาซะบะกอฟีอิลมิฮิอันนะฮูยู จีดูฮู อาลานะฮวีมาซะบะกอฟีอิลมิฮิเห็นไหมอิลมิฮิรู้แล้วจึงบันทึก ฟาลามุฮดะซุน ขึ้นใหม่นะ ฟาลามุฮดะซะนั้นจึงจะไม่มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้น ฟิลอาลัมอัล อาลาวี วัสซุฟลา ไม่ว่าจะเป็นโลกเบื้องบนหรือเบื้องล่างไม่ว่าจะเป็นโลกดุนยาหรือที่ โลก ของเหล่าบรรดามาลิกะห์ ฟาลามุฮดะซะจะไม่มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้น ในโลก ที่อยู่บนฟ้าหรือโลก ดุนยานี้อุลวาคือโลกบนฟ้าเกี่ยวกับมาลาอิกะห์ วัสซุฟลาในโลกดุนยานี้อิลลานอกจากฮุวะสิ่งนั้นซอดิรนเกิดขึ้นจาก อันอิลมิฮิตะอาลาจากความรู้ของตะอาลา อัลลอฮ์รู้แล้วจึงบันทึกไว้ เกิดขึ้นจากความรู้สองว่า กุดรอติฮีจากเดชานุภาพของอัลลอฮ์อัลลอฮ์เดชานุภาพให้เกิดได้ ว่าอิรอดะติฮีและ เจตนาของพระองค์มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบบังเอิญแบบไม่มีอะไรมันไม่ใช่ ในทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในนั้นมีนัยยะสำคัญที่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นจำไว้นะ รู้และจึงเกิดขึ้นโดยกับเดชานุภาพของอัลลอฮ์ และการที่เกิดนั้นไม่ได้เกิดขึ้นแบบบังเอิญแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมีนัยยะที่สำคัญอัลลอฮ์ต้องการให้เกิดขึ้น ต้องการให้เกิดขึ้นในนั้นมีนัยยะที่สำคัญ เราอาจจะรู้หรือไม่รู้มันไม่ใช่ประเด็นแต่สำคัญคือหลักของเราคืออะไร ให้พยายามนำเหตุการณ์นั้นเป็นบวกกับชีวิตเราให้ได้มองให้เป็นบวก งง ใครดมยาดมบ้างอ่ะ นั้นไม่ต้องดมยาดมไม่ได้เรียนกระดอกกระดัด ง่ายๆมันดูเหมือนเป็นเรื่องยาก เอาครูแบ่งอย่างนี้ ถ้ากระดอกกระดัด เอาว่าเป็นเรื่องของเรากับเรื่องของอัลลอฮ์เรื่องของอัลลอฮ์เนี่ยไปยุ่งเรื่องของอัลลอฮ์ไม่ได้เอาโดยสรุปนะ ในเรื่องนี้เราจะไปเจาะลึกต้องอย่างนั้นให้มันออกมาแบบ 100% จะต้องออกมาเป็นรายละเอียดมันไม่ได้ มันเป็นเรื่องของอัลลอฮ์ มันเรื่องของอัลลอฮ์ถ้าเรื่องของอัลลอฮ์คือเรื่องถ้าเรื่องของอัลลอฮ์มันเรื่องที่สติปัญญาของมนุษย์นั้นเกินที่จะหยั่งถึง มนุษย์ถ้าหากไม่ใช่นบีไม่ใช่รอซูลการที่จะหยั่งถึงในเรื่องความลึกลับความลึกของเรื่องนี้นะไม่ยังไม่ถึง จะออกมาเป็น 100% เลยไม่ได้หรอก นั้นแล้วมันเป็นแบบไหนนะเอาถ้าแบบนั้นแล้วก็คือ เราเนี่ยศรัทธาโดยมีกรอบที่ในอายะกุรอานกล่าวไว้ในหะดีษนบีกล่าวไว้บรรดาซอฮาบะห์กล่าวไว้กรอบหนึ่งในกรอบนั้นคืออะไรอ๋อกอฎอกอดัรเกิดขึ้นจากความรู้ของอัลลอฮ์รู้ในอนาคตอันยังไม่ได้และอัลลอฮ์ก็ให้เป็นไปตามที่อัลลอฮ์ทรงรู้ที่บันทึกไว้เหมือนที่ครูยกตัวอย่างให้ฟัง วิชาหรือชั้นนี้ใครจะได้ที่1ที่2ที่3ครูประจำชั้นสามารถเขียนแปะไว้เลย1 2 3ใคร 80% ไม่พลาดความรู้นิดเดียวที่อัลลอฮ์ให้ครูมาเนี่ยยังสามารถทำได้แบบนี้เลย แล้วความรู้ของอัลลอฮ์มากมายมหาศาลที่มันเกินจินตนาการน่ะทุกเรื่องราวนั้นรู้แล้วจึงกำหนด รู้แล้วจึงกำหนดอัลอิลมุอัลอาซัลลีความรู้แต่เดิมของอัลลอฮ์ที่ รู้ถึงอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตโดยเฉพาะถ้าในเรื่องของกอฎอกอดัรอนาคตรู้แล้วจึงบันทึก มันไม่มีเหตุการณ์ไม่มีเหตุการณ์ฟาลามุฮดัสอันนี้ อธิบายเพิ่มเติมกรอบในข้อนี้จะไม่มีเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์ใดที่เกิดขึ้นมุฮดัสเนี่ยเป็นนากิเราะห์เป็นอิเซมเป็นนากิเราะห์อิเซมนากิเราะห์เนี่ย พูดถึงความหมายกว้างจะไม่มีเหตุการณ์ใดๆที่เกิดขึ้นจะเล็กจะน้อยจะมากจะใหญ่ จะในโลกดุนยานี้หรือจะในโลกเจ็ดชั้นในโลกชั้นฟ้าก็ตาม อิลลาวะฮุวะซอดิรุนมินอิลมิฮินอกจากเหตุการณ์นั้นมานะวะฮุวะเหตุการณ์นั้นซอดิรุนเกิดขึ้นมินอิลมิฮิอัลอาซัลลีความรู้ของอัลลอฮ์ที่รู้ถึงอนาคตที่มาแต่เดิมสองว่ากุดรอติฮี และเดชานุภาพของอัลลอฮ์ สามว่าอิรอดะติฮีและอัลลอฮ์ทรง ประสงค์ของอัลลอฮ์ อัชชะรุลอิจมาลี อธิบายในภาพรวม ฟีฮาดัลอัซัรในอัซัรในร่องรอยนี้ทำไมจึงใช้คำว่าอัซัร นิดหนึ่งในวิชามุสตะลาห์ที่เรียนมา ใช้คำว่าอัซัร อัซัรแต่ศัพท์เดิมแปลว่าร่องรอย แต่ในอิสติละห์ในศัพท์ที่จะใช้นั่นคือมีคำว่า หะดีษหะดีษคือคำพูดการกระทำการยอมรับของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่วนคำว่าอัซัรเนี่ยจะคล้ายๆกันเลยคำพูดการกระทำการยอมรับของไล่มาตั้งแต่คนบรรดาซอฮาบะห์ที่ไม่ใช่นบี ตั้งแต่ซอฮาบะห์หรืออิหม่ามทั้งสี่ก็ใช้คำว่าอัซัรใช้คำว่าอัซัร จำไหมนะ ฟีฮาดัลอัซัรในร่องรอยในคำพูดการกระทำ ของซอฮาบะห์ท่านนี้ ยักซิมุ ได้สาบาน อับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรได้สาบานว่าอย่างไรล่ะอันนั้นอินซาน ว่ามนุษย์นั้นมะฮมาอัมฟะกอไม่ว่าเขาจะบริจาคมินันอัมวานจากทรัพย์ของเขาวะอามิละมินันอามัลซอลิฮะและเขาทำอามานความดีในระดับใดก็ตาม ฟะอินนัลลอฮะแท้จริงอัลลอฮ์นั้นลายักบิลูฮาอัลลอฮ์จะไม่ทรงรับจากเขา อิซาลัมยุซัดดิกุบิลกอดริหากเขายังไม่ศรัทธามั่นกับกอฎอกอดัร ทำไมล่ะทำไมจึงไม่รับวะซาลิกะดังกล่าวมา อันนั้นอีมานั่นอันนั้นอีมานบิลกอดริเพราะว่าการอีมานกับกอฎอกอดัรนั้นอาฮะดุอัรกานิอีมานอัสซิตตะเป็นหนึ่งในรุกนอีมานทั้ง6ประการ ฟิอินการุฮูการปฏิเสธอีมานในข้อนี้อินการุลละฮา กุลลุฮาเท่ากับเป็นการปฏิเสธรุกนทั้ง6เลย ถ้าไม่ศรัทธากับกอฎอกอดัรก็เท่ากับปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์นั่นแหละ ถ้าศรัทธากับอัลลอฮ์ก็ต้องศรัทธาต่อกอฎอกอดัรด้วย ฟายซีรุบิซาลิกะกาฟิรอนมันก็จะผู้นั้นก็จะกลายเป็นคนกาเฟรถ้าไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์แต่ไม่ศรัทธากับกอฎอกอดัรมันก็จะกลายเป็นกาเฟร กอยรอมุตตะกินไม่ถือว่าเป็นผู้ที่มีตักวา วะอินนามายะตะกับบัลุลลอฮุแท้จริงอัลลอฮ์จะทรงรับมินันมุตตะกีนยอมรับความดีจากผู้ที่ยำเกรง ซุมมัสตะดัลลับนุอุมัรต่อมาท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรก็ยกหลักฐานอาลาฟัตยาฮูในสิ่งที่ท่านได้อธิบายในสิ่งที่ท่านได้ นำเสนอ ฮาซิฮีสิ่งเนี้ยที่บอกว่าหากคนคนหนึ่งบริจาคทรัพย์ เท่ากับภูเขาอูฮุดแล้วแต่ไม่ศรัทธาต่อกอฎอกอดัรเนี่ยไม่ถือว่าอัลลอฮ์จะไม่รับเนี่ย ฟัตวาแบบนี้ออกมาเนี่ยฮาซัลบิลฮะดีษด้วยกับฮะดีษอัลลซีซุกิรอฟีฮิฮะดีษที่ถูกกล่าวว่าอัรกานุลอีมานุ อัสซิตตะ รุกนอีมานทั้ง6ประการนั้น ว่ามินอัรกานุลอีมานีอัสซิตตะตุรุกนอีมานนั้นมีอยู่6ประการวะมินฮาส่วนหนึ่งจากรุกนอีมานนั้นอันอีมานุบิลกอดริค็อยริฮิวะชัรริฮิ ศรัทธามั่นกับลิขิตที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดมา อัลฟาวาอิดสาระที่เราได้รับนะ อันนลินอีมานซิตตุอัรกาเนรุกนอีมานมีอยู่6ประการนะลายอเซฮุอีมานุลอับดีบ่าวคนหนึ่งจะอีมานไม่ซอฮนะอิลลาอิซาอามานะบิฮานอกจากต้องศรัทธาต่อข้อนี้มุจตะมิอะตันครบถ้วนทั้ง6ประการวะกัด อัดดะดะฮาอัลหะดีษซึ่งหะดีษนี้ได้นับเอาไว้ว่า6ประการเนี่ย6ประการจากหะดีษนี้เลยเนี่ย สาเนียนข้อที่2อันนัลค็อยรอวัชชัรรอความดีหรือสิ่งที่ไม่ความดีหรือสิ่งดีอัชชัรรอความไม่ดีหรือเหตุการณ์ที่ไม่ดี มุกอดดารนเป็นขบัตให้กับอันนะถูกกำหนดมาแล้วมันอัลลอฮฺตะอาลาจากอัลลอฮฺ ในอัลกุรอานกล่าวว่ายังไง มาอัศาบะมินมันมาอัศาบะมินมุซีบะตินฟิลอัรฎิวะลาฟีอันฟุซิกุมอิลลาฟีกิตาบินมินกับลิอันนับรอฮาในทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเจ้านั้นไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นนั้นนอกจากสิ่งนั้นอัลลอฮ์ทรงกำหนดมาแล้วก่อนที่อัลลอฮ์จะสร้างโลกนี้มา อินนะซาลิกะอัลลอฮ์ยะซีรเรื่องนี้ง่ายมากสำหรับอัลลอฮ์ ทำไม เราจะต้องอีมานศรัทธากับข้อนี้ลีไกลาตะเซาอะลามาฟาตะกุมเพื่อที่เจ้าจะไม่ได้เสียจะต้องไม่ต้องเสียใจเศร้าโศกอาดูลกับสิ่งที่เจ้าไม่ได้รับจากความสูญเสียที่เกิดขึ้น วะลาตัฟรฮูบิมาอาตากุมและเพื่อที่เจ้านั้นจะต้องไม่หลุดดีใจจนเหลิงเพื่อเจ้านั้นจะได้ไม่เหลิง ในความดีในสิ่งดีที่เจ้าได้รับ เหลิงจนลืมอัลลอฮ์ไม่แต่อ๋อได้อัลลอฮ์ให้สอบผ่านได้ที่หนึ่งอ๋ออัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์กำหนดมาให้กับเรา เห็นไหมเชื่อมอัลลอฮ์พอเชื่อมอัลลอฮ์แล้วมันจะทำให้เรานั้น ความหยิ่งพยองอ๋อมันน้อยลงอัลลอฮ์ให้เรามาเนี่ยถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้เราไม่ได้นะ ก็จะขอบคุณอัลลอฮ์นั่นคือสิ่งที่มีความสำคัญเลยนะนั้น อันนัลค็อยรอวะชัรรอมุกัดดารมินัลลอฮิตะอาลา สาลิซันข้อที่3ยาวาดุลฮัลฟิ อนุญาตให้สาบานนะเหมือนอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรสาบานเนี่ยลิมัสลาฮะตินเพราะว่าประโยชน์ มินฆอยริสติฮลาฟินโดยที่ไม่ได้ไปขอให้ใครสาบาน รอบิอันข้อที่4อิสติฮบาบุสุนัต ตะกีดิลฟัตวาอัลมุฮิมมะ ให้ยืนยันการฟัตวา การบอกข่าวการ ฮุกมเรื่องใดก็ตามฟัตวาการฮุกมเรื่องใดก็ตามที่สำคัญบิลกอซัมว่าให้สาบานด้วย มุนาซะบะตุลอัซัรลิลบาบความสัมพันธ์ของอัซัรนี้กับบทนี้ไฮซุดัลอัซัรอาลากุฟรีมุนกิรีอัลกอดรี อาซัดบทนี้ <coughs> ยืนยันว่าผู้ที่ปฏิเสธกอฎอกอดัรเนี่ยเป็นกาเฟรนะ มุนาซาบะตุลอาซัรลิตเตาฮีดความสัมพันธ์ของอาซัดนี้กับเตาฮีดเกี่ยวข้องกันอย่างไรล่ะไฮซูดัลละอัลอาซารุ อาซัดนี้บ่งชี้อะลากุฟรีว่าเป็นกาเฟรมันอันการัลกอดรอคนที่ปฏิเสธกอฎอกอดัรทำไมล่ะวะซาลิกะลิอันนะอินการัลกอดรีเพราะการปฏิเสธกอฎอกอดัรเนี่ยชิรกุนมาอัลลอฮ์ฟิรรุบูบียะห์ ชิริกกับอัลลอฮ์ในเรื่องของรุบูบียะห์ กูอาจจะถาม การอีมานกับกอฎอกอดัรเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเตาฮีดชนิดใดมีเตาฮีดรุบูบียะห์เตาฮีดอูลูฮียะห์เตาฮีดอัสมาซิฟะห์เกี่ยวข้องกับเตาฮีดใด อีมานกอฎอกอดัรเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องใดอุสมาน กอฎอกอดัรในเรื่องของเราและเรื่องของอัลลอฮ์ เรื่องของอัลลอฮ์เรื่องของอัลลอฮ์เป็นเรื่องของอัลลอฮ์นั้นถ้าเรื่องของอัลลอฮ์การกระทำของอัลลอฮ์เนี่ยการบริหารจัดการของอัลลอฮ์นั้นเราเรียกว่าเตาฮีดรูบูบียะห์นะ อุสมานเดี๋ยว พักไว้ก่อนปิด